ตอนนี้ก็คือเป็นการแยกวงอย่างชัดเจนสำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับซึ่ง ก็ น่าจะไม่อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำได้ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการ เอ่อเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่นะพรรคใหม่ก็คือชื่อพรรคว่าพรรคกล้าธรรม พรรคกล้าธรรมตอนนั้นเนี่ยนักข่าวเขาก็ไปถามแหละว่าอ่ะเอ้ยมามีพรรคมงพรรคใหม่อะไรอย่างนี้แล้วลุงป้องลุงป้อมอะไรว่ายังไงซึ่งร้อยเอกธรรมนัสก็บอกไปแล้วว่าไม่ทราบซึ่งตอนนั้นเราก็หลายคนก็จับพฤติการได้ว่ามันจะต้องแตกแตกแตนแตนแต่วันนี้มันก็คือเป็นฟางเส้นสุดท้ายมันขาดแล้ว และหลายคนเนี่ยก็คือมันมันมันวุ่นมากตอนนี้ วันนี้เนี่ยเขามีการนัดทานข้าวเลยซึ่งเป็นการนัดทานข้าวชนกับการประชุมของพรรคพลังประชารัฐ และรายชื่อต่างๆหลายคนบอกส่งแล้วบางหลายคนบอกไม่ส่งหลายคนบอกคนนั้นชื่อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ล่าสุดอัปเดตก็คือจากปากลุงป้อมเองก็คือท่านสันติมาแทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็บอกว่าทางหนูน่ะเขาไม่เอาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แต่ไปไปมามากลายเป็นว่า คืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเอกสารของท่านสันติจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งแต่พระเจ้าเหาเกาหัวนานมากคุณนะโผล่ออกมาในอินเทอร์เน็ตมากมายเสมือนมีคนจงใจจะ discredit ช่ำมันเพียงดาวมันการละครและล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าไม่คุยไม่อะไรแล้วทั้งนั้นแล้ววันนี้นะกินข้าวเอาสสมาก็คือวัดพลังกันไปเลยอยู่กับลุงป้อมเท่าไหร่อยู่กับร้อยเอกธรรมนัสเท่าไหร่แล้วร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าอะไรรู้ไหมรายชื่อที่ส่งไปเขาจะเอาเหรอมั่นเหรอว่าเขาจะเอาอุ้ยแรงมากเปิดศึกคุณนะสนุกสนานมากตอนนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตาก็คือเรื่องของ คุณสมบัติ ท่านชาดาเองก็บอกว่า เขามนทินอะไรยังไงมันจบไปแล้วยกฟ้องไปแล้วมันอะไรยังไงหน้าตาเขามันอะไรโอ้เป็นเรื่องเป็นราวคุณนะแล้วก็คือของพี่ขิงเองเขาก็มียกฟ้องเช่นเดียวกันแต่ต้องย้อนถามกลับไปว่า กฤษฎีกาว่าไงเพราะการตีความด้านจริยธรรมมันกว้างขวางเหลือเกินเธอ วินยูชนบ้างล่ะเป็นที่ประจักษ์ซื่อสัตย์อะไรก็ไม่รู้ว่าเธอ นึกออกไหม กลายเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าตบยุงเนี่ยจะผิดจริยธรรมไหม หรือเคยมีภาพเคยตกปลาผิดจริยธรรมไหม อันนี้มันกตีความได้กว้างขวางมากมาย น่ากลัวงานนี้นะมันไม่จบง่ายๆละ ปกติกฤษฎีกา สองสาม วันเสร็จแต่ตอนนี้ไม่ละเป็นสัปดาห์สัปดาห์คือนานๆเลยประมาณ สองสาม สัปดาห์กว่าจะตรวจเสร็จอะไรเสร็จ นะกฤษฎีการับงานไปนะถ้าใครเกลใครอะไรใครโดนร้องก็กฤษฎีกาก็ต้องรับจบไปแต่ก่อนจะรับจบ มาดามอิงฉัน ต้องรับจบไปก่อน ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนงานนี้ถ้าจะปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ย ต้องให้เขาส่งชื่อสำรองมาเลย สามสี่ ชื่อ ฟิลรายชื่อนายแคนดิเดตนายกส่งมาเลยสามตำแหน่งค่ะ เช็คไปเลยค่ะทีเดียวใครผ่านใครไม่ผ่าน อ่ะเดี๋ยวติดตามนะฉันชอบมากแล้วตอนนี้คือไงรู้ไหม ตอนนี้ถ้ายังไม่จบเนี่ยเลือกตั้งซ่อมเขาจะเลือกกันสิบห้านี่แหละ จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยใครอะไรยังไงจะส่งใครยังไง ตกลงเพื่อไทยจะส่งเองหรือจะให้พลังประชารัฐส่งหรือยังไงตอนนี้ ด้านพรรคประชาชนเขาขึ้นรถจนหน้าเป็นฝ้าแล้วตอนนี้ ฝั่งฝั่งนี้ยังยังไม่จบเลยใครจะอะไรยังไงอ่ะตามนี้เดี๋ยวมาดูกันสนุกสนานคุณนะ